ไม่เลิ่กลั่ก บอย ปกรณ์ พูดเต็มปากถึงความสัมพันธ์โบว์ อาเล็ก อีกหนึ่งคู่พระนางที่หลายคนจับตามองเรื่องความสัมพันธ์หลังฝ่ายหญิงนั้นขึ้นสถานะโสดเต็มตัวระหว่างโบว์ เมลดา และอาเล็ก ธีรเดช และทั้งคู่นั้นก็ยังมีการร่วมงานกันอีกด้วย แถมมีภาพคู่ก็ยิ่งทำให้แฟนคลับฟินหนักมากกว่าเดิมอีกค่ะ ซึ่งงานนี้ผู้สื่อข่าวก็แอบไปถามไถ่เรื่องราวของพวกเขากับบอย ปกรณ์ โดยหนุ่มบอยก็บอกว่าเรื่องความสัมพันธ์ของอาเล็กกับโบ อยากให้ไปถามเขาเองดีกว่า ไปเจอกันยังไงเมื่อไหร่ ถามว่ารู้อะไรบ้างไหม รู้แค่ว่าเทปที่เขาไปถ่ายด้วยกันยอดวิวก็เป็นล้าน เทปนั้นไม่ได้ไปด้วย ส่วนตัวไม่รู้อะไร รู้ตามข่าวเลยที่แซวๆก็แซวตามข่าว ถ้าทั้งคู่เป็นแฟนกันก็ยินดี เพราะต่างคนต่างโสด อยากให้รอเขาพูดเองดีกว่าเรื่องนี้ เอาละค่ะ ก็ตามเฮียบอยบอกนั่นแหละค่ะ รอทั้งคู่ออกมาคอนเฟิร์มสถานะจากปากเจ้าตัวน่าจะดีที่สุดค่ะ